เล่นไงลูก
นี้
อ๋อเล่นอย่างนี้ไถไปยังไง
ขวา
แล้วก็ไถไป
แล้วมันก็ตกหัวฟ้าอีก
เออแล้วก็ตกหัวฟาดอีกอ๋อเล่นอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่เขายืนเล่นยังไงลูกเขายืนยังไง สอนหน่อยดิสอนผู้ใหญ่หน่อย
ไอ้พักกัน
เออสอนยังไงเขาเล่นยังไงเขาเหยียบอย่างนี้ อ๋อเหยียบแล้วก็ลอยอย่างนี้
เราได้ก่อน
อ๋อ
ถ้าเต้นบดได้
เออลอยได้แล้วก็จับด้วยจับยังไงลูกจับยังไงจับเหยียบแล้วก็จับเออ อ้าวไถไปยังไง ไถไปยังไงเขายืนยังไง เออล้มหัวฟาดเลยอ๋อเล่นอย่างนี้ อ๋อเพิ่งรู้นะเนี่ย very good very good เอาเล่นนี้แทน
ไปเล่นด้วย
เอาเล่นยังไงลูก ไถไปดิไถให้ผู้ใหญ่มันดูดิ โอ้ โอ้ไถมาอีกไถมานี่อีก ไถมานี่เล่นให้ผู้ใหญ่มันดูเลย ไถเลย เออไถเลย อู้ very good very good very good you are very good girl okay okay
โอเค
okay
Let's go กัน
let's go ไป
ไปเลย
ไปเยอะเออเอ๊ไข่
เอ็กไข่
Apple
ก็ยังแบบนี้ใช่ไหมมันไม่ตก
เออเล่นอย่างนี้มันจะได้ไม่ตก ปูดไปเลย ปู very good very good เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ยกนิ้วโป้งให้เลย เอาไปเลยหนึ่งดาว เอาไปเลยหนึ่งดาว ว้าว